เก็บเศษ อันนี้แกะมาแล้วเกี่เอาสกอตเทปไปแปะกล่องจะส่งไปรษณีย์ <laughs> ก็เลยแกะ ดูดิเหนียวติดกันอยู่เลย กี่ห่อก็ไม่รู้ครับ เก็บเศษมา จะโดนหรือเปล่าไม่รู้ เมื่อเช้าได้มาอีกสี่ก็เป็นเศษ พอถามพนักงาน พนักงานบอกว่า แกะหมดแล้ว พี่จะเอากี่ห่อ เอ้า ผมก็เลยเอาแค่เท่าที่บนเชลฟ์นั่นแหละ ไม่ไหว บอกว่าน้องจะแกะทำไมเนี่ย อยากได้เป็นแพ็คแม่ เซ็งเลย ไม่ไม่บอกมาเลยว่า อ๋อผมคัดไปแล้ว <laughs> อยู่ว่า เซ็งเป็ด ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เปิดออนไลน์แล้ว แต่เมื่อวานนะ ไปสั่งกันได้ครับ กดรอบละห้าแพ็ค เดี๋ยววันนี้ผมอาจจะสั่งอีกห้าแพ็ค ดูก่อน ถ้ามันกดได้นะ น่าจะได้นะ เมื่อคราวที่แล้วก็เว้นวันหนึ่งแล้วก็กดก็ได้ มาดูเลย สายเก็บเศษครับ ลุ้นหน่อยไหม โอ้โห ธรรมดา การ์ดเอ็นนั่นเอง เดี๋ยวต้องไปส่งไปรษณีย์ขาย ขายการ์ดดาบพิฆาตไปบ้าง แล้วก็ขายสติกเกอร์เซย่าไป นิดหน่อย ร้อยสองร้อยเอาไว้ก่อน ไปต่อทุน เก็บเศษนี่ น่าจะเจ็บเบอร์เฮ้ย สายสั่งแพ็คดีกว่า แพ็คนี่ลุ้นกว่า สายเก็บเศษมันเจอสายคัด นี่ไง เอ็นล้วนเลย อันตรายแล้ว ไม่เหลือของดีไปบ้างเลยเหรอ คราวที่แล้วยังได้ R มาบ้างนะ โอ้โหเฮ้ย <coughs> จะได้เลิกเก็บเศษสั่งแพ็คอย่างเดียวดีกว่า ว้าย โดนเหงงเหงเหงเหงเลย แม่งคัดไปแล้ว มันคัด ที อาร์ ไงวะมันก็ต้องซื้อสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ แล้วก็เลิก แต่จะเหลืออีกสามสี่ซองสุดท้ายจะมีของดีไหมเนี่ย อ้าว มีเว้ย R เนี่ยเลย R ครับ เอามีเว้ย รอด ได้ R มา เวจิโต้ ได้ R มาหนึ่งใบกับฟรีเซอร์ โอเค เอส เอส เอ็น ไม่ได้เลยครับป้า N จ้า <coughs> เดี๋ยวต้องไปซื้อกล่องเพิ่มแล้วมันเยอะ การ์ดแม่งเยอะจัด ไม่มีที่เก็บการ์ด N เนี่ยแหละ ซ้ำ N ล้วน โอ้ย ร้อนมากเลยแต่เช้า ว้ายเอ็นหมด ได้มาใบ ได้ อา มาใบครับ ใบนี้เหมือนจะไม่มีเลย โอเค